ภาณุมาแป้ง
ไม่รู้เขาไปไหนพี่อยู่ไม่เห็นตั้งแต่เช้าอะ
ไม่รับสายพี่อ่ะเอ้า
ไม่บอกหนูยังไม่เจอเลยวันเนี้ยในกลุ่มเขาก็ไม่ได้พิมพ์บอกมา
หรือเขาโกรธที่เมื่อวานเราแกล้งวะ ไม่มีอ่ะ ไม่เห็นมีเลย ไม่มี
แบบว่า
ไม่เห็นรับเห็นไหมมันไม่รับ
เขาจงใจไม่รับสายพี่ทิมแต่เขาก็ไม่รับสายหนูนะ
เห็นไหมมันแปลกมันแปลกมากมันมีอะไรตาต้าภาณุกลับบ้านไปหรือยัง
ไม่ครับยังไม่เห็นเลยครับ
ยังไม่
ไม่มา
ไป ภาณุ ทิมมี่ไทม์ลงคลิปทุกวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา 10 โมงเช้าฝากติดตามชมและกด Subscribe ด้วยนะคะ ภาณุอ่ะพี่ทีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ภาณุอ่ะแป้ง
ไม่รู้เขาไปไหนพี่อยู่ไม่เห็นตั้งแต่เช้าอะ
ไม่รับสายพี่อ่ะเอ้า เฮ้ย
ไม่มีอันนั้นน้องจัดห้องไว้ไลฟ์ตอนเย็น พี่เห็น
ไม่อยู่บ้านเหรอ
ไม่อยู่แต่เช้าแล้วมาก็ไม่เห็นเลย
ไม่รับสาย
อ๋อไม่เห็นแต่เช้าแล้วบนห้องก็ไม่มี
หรอเขาไปไหนอ่ะ
ถามมันยองดิ
วันยอง ภาณุอยู่ไหนวันยองภาณุอยู่ไหนวันยองภาณุอยู่ไหน
อยู่กันเรา
เฮ้ยมันยองพูดมันยองตอบนี่ไปถามเขาเถอะ
อยู่เหรอ เอ็งเรายังไม่เห็นตัดต่อจะเห็นเหรอ
แต่เช้าแล้วไม่มีใครอยู่
ไม่เห็นมีใครเจอมาเลยแม่
ไม่เห็นเขาอยู่รองเท้าเขาอยู่ไหม
เอออยู่ปะ
บอมี
เขาบอกไม่ห้องเหรอมันไม่ได้บอกเราไปไหน
ไม่บอกหนูยังไม่เจอเลยวันเนี้ยในกลุ่มเขาก็ไม่ได้พิมพ์บอกมา
คือเขาโกรธที่เมื่อวานเราแกล้งวะ เขาโกรธปะ โกรธปะ ไม่แต่เขาคืนตังไปแล้วนี่
ใช่ก็คืนหมดแล้ว
เขาโกรธเหรอ เมื่อวานเขาก็ไม่ได้โกรธใช่ปะ
ไม่ได้โกรธนะ
โกรธหายไปไหนไม่รู้ อ้าวงั้นทำไมหายไปไม่บอกใครเลยได้บอกใครปะ
ผมไม่รู้มาทำงานก็ไม่เห็นแล้ว
เขานัดใครแล้วพี่พิมลืมบอกเขาบอกแล้วเปล่า
ไม่ได้บอกโทรยังไม่รับเลยโทรเป็น5 สายแล้วเมื่อกี้
หรือว่า เขาบินไปฝรั่งเศสเปล่า
โทรถุงแป้ง
หรือ
ไปใครก่อนจะบินไปเขาต้องมีวีซ่าก่อน
เออว่ะจบละ
ไปเที่ยวเปล่า
พี่พิมเป็นคนอย่างเขาจะเที่ยวไหนยกเว้นแฟชั่นคลินิกทำหน้า สนามเทนนิสมีแล้วปัจจุบันนี้
หน้าเปล่าเราไปดูบอร์ดเกม
เขาถามเรื่องบอร์ดเกม
แม่พาทุกวันเลย
ไปดูไหมล่ะคุณจะตามไปดูอีกแล้วเหรอ
ดีว่า
ก็โทรไปเขาไม่รับ
ไม่รับเลยอ่ะลองโทรดิ
เขาแอบนัดสาว
คุณได้อีกแล้ว
เขาหลอกเราไปบ้านร้างเดี๋ยวปะเนี่ย
คุณมีชุดความคิดนี้ขึ้นมาอีกแล้วนะไปปะ
ไปดูไหมล่ะจบไปที่คลินิกทำหน้า
เออพี่ว่าคลินิกทำหน้ากับร้าน บอร์ดเกม
เอาเกม
เฮ้ยเราเอาไอ้นี่ไปด้วยดีกว่าแป้งพี่ว่าจะพาวันยองไปอาบน้ำพอดีเลยพี่ไม่ได้จะไปตามหาภาณุนะพี่จะพาวัน
อะไรเมื่อกี้คุณบอกไปปะล่ะไปปะล่ะคุณพูดอยู่
คนเดียวหมายถึงว่าจะพาบอนยองไปอาบน้ำปะล่ะ มันยังขนแตกอ่ะ ไปบอนยองไป เดี๋ยวมานะ
ทำไมอ่ะ
เอา
อ้าวแล้วพี่เอกไปไหน
ไปกันหมดไม่รู้เขาหายไปแต่เช้าอะ
เอาเหรอ
พอดีแฟนเขาจะไป ดู
พี่เอกมีชู้หรือเปล่า ฮะ เผาคุยเล่นกับพี่โก้ฮะบอกว่าพี่เอกเล่นสไปเดอร์แมนสนุกจังวู้ คาล็อกเกอร์ครับพี่
ถ้าไปถึงไม่อยู่มันจะมีที่ไหนอีกไหมพี่ว่า
ถ้าไม่อยู่ก็สนามเทนนิสถ้าสนามเทนนิสไม่อยู่ก็บอกหูแล้วจ้าเขาจะไปไหนล่ะ
สนามเทนนิสหรอ
ถ้าสรุปไม่ได้พาวอนยอนไปหา
พามันยองไปหาหมอพาไปอาบน้ำ
อ๋อไม่ได้ไปหาพี่เอกภาณุใช่ไหมคะ
ไม่ก็เป็นผลพลอยได้ผลพลอยได้ผลพลอยได้เฉยๆยองหาหมอ
อ๋อ
อันนี้คือคุณกลัวเขางอนแหละ
อะไร อะไรเป็นอะไรกัน
แล้วไปตามหาเขาด้วย
นี่ตรงนี้ไม่มันไม่เล่นที่นี่หรอกมันเล่นหน้าหมู่บ้าน ถ้าบอกว่าใส่เสื้อชมพูตัวนี้มาก็คือเสื้อพ่อพี่นะ ไม่มีอ่ะ ไม่เห็นมีเลย ไม่มี
แต่เวลาเขามาทำหน้าแต่งตัวชิวๆนะพี่
เออใช่แบบไม่อาบน้ำมา <laughs> อาจจะอาบแต่แบบแต่งตัวเหมือนไม่อาบไงแต่งตัวเหมือนอยู่บ้านนู่นนู่นนู่นข้างหลังข้างหลังนี่
บอร์ดเกมเหรอคะ
ใช่นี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 ่มีสปายฟอร์ด้วยไม่เราไม่ได้มาดูบอร์ดเกมเรามาหาคนมาดูบอร์ดเกม
เราไม่ได้พามาวันยองมาหาหมอเหรอคะ
เราพาวันยงมาหาหมอแล้วเราก็พามาดูคนที่มาดูบอร์ดเกมที่แบบเป็นผลพลอยได้
อ๋อเป็นผลพลอยได้เนาะ
<laughs> ใช่เป็นผลพลอยได้
พี่โทรถามแม็กก้าดูดิว่าเขาไปตีเทนนิสด้วยกันหรือเปล่า
หรอ
ใช่
เออถามแมกกาเดี๋ยวโทรถามแมกกาก่อนถ้าสมมติมันออกกำลังกายกับแมกกาอยู่จะได้รู้เพราะว่าจริงๆอ่ะเราอ่ะดันลืมไปดูที่หน้าฟิตเนสเว้ยจริงๆเราควรไปดูก่อนนะ
ไม่พี่ถ้าฟิตเนส
ลองโทรไปถามก่อนฮัลโหลฮัลโหลแมกกาแมกกาตีเทนนิสกับเอกอยู่ปะ อ๋อไม่ได้ตีเหรอแล้วออกกำลังกายอยู่ปะ อ๋ออยู่กับเอกปะอ๋ออยู่คนเดียวเลยใช่ปะโอเค thank you ขอบคุณมากแมกกาบอกว่าเขาไม่อยู่เพราะว่าไม่ได้ตีเทนนิสแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้อยู่ด้วยกันแมกกาบอกอยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียวครับอย่างเงี้ยหรือว่ามันตอบแบบน่าสงสัยปะอยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียวครับอย่างเงี้ย
เอาไงอ่ะ ไม่พี่แม็กก้าเขาโกหกไม่เนียนขนาดนั้น
หรอมันมีอีกเป้าหมายนึงคือตรงเนี้ยมันจะมีร้านจับตุ๊กตาเว้ย
อ๋อกล่องซุ่มมาเหรอ
เออมันจะเอาหนวดดำนี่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 ไงอันนี้
มี
ใช่ลองจับไหมวันนี้ใครมากับดวงอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้หนูว่าต้องดวงดีแน่เลยเอาอันนี้ลองไงเขาอยากได้มากไงเขาพูดประจำเลยพูดมาล้านกว่าครั้งโอ้โห เกลือเลยสัก3 ใบพอไม่ได้ไม่เอาละเฟิร์นสักอันไหมเฟิร์นเอาบีดิ
ใบแรก
มาพี่เปิดให้ เฮ้ย
ได้จริงด้วย
ในที่สุดเธอรู้ไหมว่าภาณุหมดกับร้านเนี้ยไปร่วมแบบ 2-3 พันมี 3,000 แล้วมั้ง ก็เหลือแต่ที่สนามเทนนิสแล้วอ่ะ
ใช่ก็โทรถามทุกคนแล้วไม่มีใครอยู่สนามเทนนิสก็อยู่ใกล้ๆนี้เองพี่แวะไปดูก็ได้แต่ว่า
ใช่ไกล มันไม่เห็นรับเห็นไหมมันไม่รับ
เขาจงใจไม่รับสายพี่ทิมแหละแต่เขาก็ไม่รับสายหนูนะ
เห็นไหมมันแปลกมันแปลกมากมันมีอะไร อะไร ดูดิ
ว้า
โอ้แรงมา
วแรงมาก
ของจริง
ก
อีไม่ถ้าโกรธก็โกรธยกสตูอ่ะ
เอ้าพี่ก็ไม่ได้แกล้งคนเดียวใช่
อ๋อเขาโกรธหมด
ก็ต้องกดแป้งด้วยเอาก็ไม่รับแป้งอีกอ้
ใช่
เอา
าว
นิวโกรธ
เอา
แต่เขาจะตีเทนนิสแต่เช้าถึงเย็นเลยเหรอพี่ทิม
นั่นสิ
แต่ปกติเขาไม่ตื่นเช้านะพี่
เออ
เขาขยันขนาด
ไม่เขาไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเปล่า
เอ้ยเออเป็นไปได้แล้วเขาไปไหนอ่ะ
แปลก ไม่รู้เลยว่ะ
ไม่รู้เลย
ว้าว
นี่แหละ
คุณต้องทีมมันแหละคุณต้องลงอันนี้เหรอเทนนิส
ใช่ซ้าย
โอ้ยเงียบกริบขนาดนี้รถมีอยู่คันเดียว
ไปเฟิร์นสู้นะ
เอ้ย
คุณผมเขินเขาน่ะผมยังต้องมาที่นี่อยู่อีกนะเดี๋ยวเขาหาว่าผมมาทำอะไรอย่างเงี้ย
คุณลงไป ไปแล้ว
แล้วถ้าผมเจอโค้ดขึ้นมาผมจะหนียังไงคุณ
ไม่ผมว่าคุณเดินเข้าไปเลยคุณไม่ต้องถามใครเลยแล้วก็ไปสองสองก็เดินออกมาเลยเฉยๆเลยซื่อๆเลย
ไปคุณไปเลยคุณไป โค้ดไม่ใช่โค้ดโค้ดมาอยู่แล้วต้องถามว่าวันนี้มีคนชื่อเอกภาณุมาไหมคะ
แรงมากให้ฉันถามเฉย
คุณ ผมไม่กล้าเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วถ้าสมมติผมลงไปน่ะสู้ๆนะ
เอาผมคนเดียวเหรอ แรงเกิน
ไปคุณ
ไว้ เขาบอกไม่มา
เอาไม่มาเหรอคะ
มีปะ
ไม่มีค่ะ
นี่โค้ดออกมาเองเลยว่า
เราไปไหนวะเนี่ย
ว่าหูเลยเจ้า
ไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วอ่ะ
กลับบ้านไหมพี่6 โมงแล้วหนูว่าเขากลับมาแล้วมั้งลองถามคนที่สตูไหมว่าพี่กลับมายัง
ฮัลโหลใช่คุณตาต้าหรือเปล่าคะ คุณมีพัสดุตกค้างที่ไปรษณีย์ไทย กด1เพื่อฟังต่อ ตาต้าคุณจำเสียงผมไม่ได้ใช่ไหม
อุ้ยหัวเราะอีก
ตาต้าภาณุกลับบ้านไปหรือยัง
ไม่ครับยังไม่เห็นเลยครับจริงปะเนี่ย
ยังอีกเหรอ
ยังไม่มาสตูเลยค่ะ
เอา
จบแล้วพี่ทิม
ยังไงดีโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันที่บ้านบ๊ายบาย พี่รอบ้านแล้วพี่ไม่เอาละ
สตู
พี่ทิม ภาณุ ไปไหนมา
ไปข้างนอกไงวันนี้ไม่มีงานนี่ทำไมหรอ
เอ้าทำไมไม่บอกทำไมโทรไปไม่รับสาย
เอ้าโทรมาตอนไหน
ภาณุอย่าเวอร์โทรไปเป็น10
เออเพิ่งเห็นจริง
ไม่แล้วเขาทักแชทไปตั้งเยอะ
ๆไหน
ปกติเล่นโทรศัพท์ตลอดไม่ใช่หรอ
เออทักมาจริงเพิ่งเห็นทำไมอ่ะมีอะไรหรอก็วัน
ไปไหนมา
นี้หยุดไง
อยู่แล้วทำไมไม่รับทำไมไม่บอกอะไรกันก่อนเลยไม่มีใครรู้เลยภาณุไปไหน งอนหรือเปล่า
ไม่ได้งอน
เอาดีๆ
ไม่ได้งอน
โกรธอยู่ป่ะเรื่องเมื่อวานมาคุยก่อนจะไปไหนมานี่
พักแล้วง่วง
มานี่
อะไร
มา
ถ้าอยากรู้ไปดูช่องพี่ทัชชี่
มานี่มานี่ก่อนมา
อะไร อะไร
มาคุย
คุยเรื่อง
เรื่องคุณหนีเที่ยวเหรอคุณแกล้งของคนอยากกินทำไมอ่ะ
คุณถือผมนะครับหรืออะไรคุณจะตามผม
ผมไม่ได้หึง
โอ้โหเนี่ยผมเห็น10 สาย
อ้าวแล้วเห็นก็ไม่รับล่ะ
เอาเนี่ยผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้
คุณงอนเหรอหรืออะไรคุณงอนเรื่องเมื่อวานไหมบอกก่อน
อะไรนะ
งอนเรื่องเมื่อวานไหม
ไม่ได้งอน ทำไมอ่ะ
เอาของมาง้อเอาของมาง้อนึกว่าจะงอนซะอีก
จับได้เหรอ จับไปกี่ลูก แล้วมันเหลือกี่ใบในนั้นอ่ะ
หนึ่งไม่ใช่ในนั้นเหลือประมาณ 19 ใช่
แต่มีอันนี้แค่หนึ่ง
ยอด
ไม่แล้วสรุปคุณทับทิมห่วงหรือเปล่าห่วงไปไหนหรือเปล่า
ไม่ห่วง
อยากรู้เหรอผมไปไหนอ่ะ
อ้าว
เอาของมาให้ก่อนบาทแล้วผมบอก
อยากได้เหรอ
เออเอาไม่อยากรู้เหรอ
รู้ไหมคุณรู้ไหมว่าใครจับได้
ใครจับได้ทับทิมถุงแป้ง
ว่า
เอาก็ใครอ่ะ
เปิด
คนดี
ครั้งละ450 บาท
ใช่
ที่หมดที่ไต้หวันอ่ะ 15,000 จริง
อ่ะสรุปเป็นงอนหรือไม่งอน
อ่ะไม่งอนก็ได้ของมานะบอกว่าไปไหนวันนี้จะเอาไปละอยากรู้ปะล่ะถ้าไม่อยากรู้ไปละ เอาก็แล้วแต่เอาไม่อยากรู้อ่ะผมไปแล้ว
ของผมถือให้เหนือกว่านะ
ก็ได้มาก็ได้มา
ไม
จะให้เปล่า
่
จบแล้ว
เอาไม่รู้ว่าผมไปไหนวันนี้ผมไม่บอกนะวันนี้ผมไปหาสาวมาด้วย
เอ้ย ห่วงมีคนห่วง
อ่ะผมไม่บอก บอกมาดิเร็ว เร็วมา
สรุปคุณเป็นห่วงเขาใช่ไหมที่เขาไม่อยู่บ้าน
เปล่าคือวันนี้ผมตั้งใจจะพาวันยองไปอาบน้ำเฉยผมไม่ได้ไปตามหาเขาที่ไหน
อ้าว
พี่รู้ไหมไปสนามเทนนิสไป ที่พี่ไปอ่ะแล้วอันเนี้ยเขาบอกภาณุอยากได้มากเราจับ
ถ้าแบบนี้แต่ว่าครูต้องฝากไม้คิดมาให้
มี
ไหน
นี่ไง
อ้าวคุณไปจริง
เขาไม่กล้าลงไปถามคนในนั้นผมต้องลงไปแทนไม่สรุปคุณจะเอาอันนี้หรือเอาอะไร
เฮ้ยเอามาด้วยอันนี้มา
ให้เลือกอันเอาไหน
อ้าวอันนี้ผมซื้อเองอ้าวไม่เอาผมไม่บอกผมไปไหนเอา10 วิ 19 8 7 4 3 2อาจจะไม่รู้บอกสาวประเภทไหนยังไม่บอกเลย
เอาคุณพูดไปแล้วคุณไปหาสาว
มา ไม่บอกไม่บอก
ขอให้มันยังกัด
มาสิ